สำหรับ Ranger คันนี้นะคะ เป็น Ranger รุ่น XLT เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 797,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 เนาะค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเดิมเนาะ เอามารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ ในรุ่นนี้ที่เป็นแคปออโต้เนาะ มันจะหายากนิดนึงนะคะ แล้วก็ คันนี้เนาะมันจะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ แบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ส่วน อันนี้เป็นไฟสูงเนี่ยจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ แบบนี้เลย อันนี้นะคะจะมีเป็นกระจังหน้ามาให้นะคะ เป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ เป็น พร้อมระบายความร้อนเนาะเป็นกระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ เป็นดำเงานะคะคันนี้ แล้วก็ของเรานะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่น XLT คันนี้ แล้วก็ มาดูที่ แม็กกับยางนะคะ จะเป็นสีดำมาให้เรียบร้อยเนาะจะเป็นยาง Bridgestone นะคะคันนี้นะคะ ก็เป็นซีรีส์ของยางจะอยู่ที่ 265 นะคะ 65 R17 นั่นเองค่ะพออันนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ช่วงล่างนะคะก็จะเป็นปีกนกนะคะ ด้านหน้านะคะปีกเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นนะคะ สำหรับกระบะของเราเนาะแล้วก็ กระจกนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง พร้อมกับครอบกระจกสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนครอบโลโก้ตรงนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ จะมีสัญลักษณ์บอกว่า 2.2 นะคะ 6 AT ก็คือเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทำการติดฟิล์มอะไรนะคะ ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมก่อนเนาะ ติดตั้งเป็นบันไดข้างมาให้นะคะ แบบนี้ เป็นบันไดข้างสีดำค่ะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังของเราจะเป็นแหนบนะคะ แล้วก็เป็นแชสซีแบบชิ้นเดียวนะคะ บรรทุกหนักได้ถึง 3 ตันเลยทีเดียวค่ะ โดยไม่ต้องเสริมแหนบเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมัน บรรจุได้ถึง 80 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ สามารถเติมได้ตั้งแต่ B7 ถึงสูงสุดถึง B20 เลยนะคะ รองรับนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังจะมีบันไดด้านหลังจะมีกันชนท้ายมาให้นะคะ จะเป็นกันชนท้ายสีดำนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ทั้งหมด 4 จุดให้นะคะ ไม่มีกล้องเนาะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ พร้อมกับโลโก้ Ford สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ที่เปิด กระบะด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า XLT แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะ ของเรานะคะจะมีXLT จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ในรุ่น XLT เนาะ เดี๋ยวมาดูภายในรถกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นแคปเปิดได้นะคะ เวลาเปิดแคปก็เปิดจากตรงนี้นะคะ กว้างแล้วก็นั่งสบายนะคะ แบบนี้ แล้วก็เปิดมาจะเจอเป็นช่องแคปนะคะ แล้วก็มีที่ใส่ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะ อันนี้เปิดใส่ของได้เนาะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ใส่อุปกรณ์แม่แรงนะคะ ซึ่งก็จะมีแม่แรงให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตั้งเป็น เบาะแคปนะคะ เวลามาจากโรงงานนะคะ รถ standard มันก็ จะมาแบบนี้เลยไม่มีเบาะมาให้นะคะ เราต้องมาทำการติดตั้งเป็นเบาะแคปกับกระบะ liner ให้อีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ข้างในนะคะ อันนี้ก็เป็น เบาะนะคะ ก็จะสามารถปรับได้นี่ค่ะ ยก ปรับลงแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ แล้วก็ปรับพนักพิงนะคะ แบบนี้นะคะได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็เป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานนะคะ ยังไม่เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสามารถมาติดตั้งเพิ่มเติมมาใส่เพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ก็ช่วยเวลาเราจอดตากแดด แล้วก็เวลาขึ้นรถมาก็จะทำให้เราไม่ร้อนนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พร้อม multifunction แบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ แบบนี้นะคะ พร้อมกับเดินด้ายสีเทาแบบนี้ พร้อมกับ cruise control ล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็มี limit cruise control ให้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับ เครื่องเสียงแล้วก็รับสายนะคะ บนพวงมาลัยให้ ส่วนจอจะเป็นจอ touch screen แบบ 8 นิ้วนะคะ เป็นจอ SYNC 3 พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้นะคะ แบบนี้ ค่ะ ก็สามารถ sync กับ หน้าจอฝั่งนี้นะคะ สามารถควบคุมได้จากพวงมาลัยฝั่งนี้นะคะ พวงมาลัยก็จะเบาแบบนี้ ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed แบบนี้นะคะ ก็มี D เดินหน้าปกติแล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตนะคะ ใช้งานได้เนาะ มีช่องเสียบ USB ให้ 2 จุดนะคะ เปิดปิดแอร์ตรงนี้นะคะ ใช้งานง่ายๆ ไฟฉุกเฉิน สำหรับในปี 2021 นะคะ สังเกตว่า XLT นะคะ มันจะ เป็นกระจกตัดแสง มันจะถูก ตัดออกไปเนาะก็ใช้เป็นกระจกแบบธรรมดานะคะ ก็เราจะมาเพิ่มในออปชันในส่วนของจอต่างๆที่เพิ่มมานะคะ ไฟหน้าก็ยังคงเปิดปิดให้อัตโนมัติให้เช่นเคยค่ะ แบบนี้นะคะเพียงแค่ปรับมาอยู่โหมดนี้นะคะ ก็เปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติเนาะสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ารถกันเนาะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้นะคะ มีให้2ดอกนะคะ แบบนี้เนาะ ใช้งานง่ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ของเราเนี่ยเป็น Ford Ranger นะคะ ที่เป็น แบรนด์เดียวนะคะ ที่ใช้เป็นโช้คอัพทุกรุ่นนะคะ เวลาเปิดฝากระโปรงมาเนาะแบบนี้นะคะสำหรับการใช้งาน เป็นโช้คแบบนี้นะคะ ก็ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องใช้แรงมากนะคะสำหรับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ในส่วนของการรับประกันก็เข้าศูนย์เช็คระยะทุกๆ 15,000 โลนะคะ หรือ 1 ปีนั่นเองค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ นาน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ พร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ แบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะเป็น Ford Ranger นะคะ ก็กดติดตามช่องของเนไว้เนาะเดี๋ยวเนจะมีโปรโมชั่นแล้วก็มีรถมาแนะนำให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้เนก็ขออนุญาตจบคลิปเจ้า แคปเกียร์ออโต้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าแคปออโต้ของเราเนี่ยมัน หน้าตาประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ 797,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นสามารถสอบถามมาได้นะคะ โปรโมชั่นแต่ละเดือนของเราจะต่างกันเนาะก็ทักเข้ามาได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ลูกค้ามีโครงการจะใช้รถเดือนไหนก็สอบถามหรือว่า ทำการบ้านไว้ก่อนได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ